มาครับทุกท่านเราก็มาต่อเลยนะครับจะได้จบเกมนี้สักที เจ้าอยู่นี่เองเจ้าสัตว์ร้ายแห่งเงาเจ้ากล้าได้ยังไงมาอยู่ที่นี่ข้าไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ ชาโดตัวจริงมาปรากฏตัวเองเลยมันสายไปแล้วชาโดนานามิพูดถูกพวกคุณควรได้รับการสืบทอดในโลกแห่งความหลอกลวงและความเห็นแก่ตัวนี้ทะเลาะกันอีกแล้ว <laughs> พวกคุณจะไม่ญาติดีกันหน่อยเหรอแม่ตีกันตลอดและพวกเขาควรได้ใช้ชีวิตตามอัลกอริทึมที่มนุษย์เขียนไว้จริงไหมด้วยโปรแกรมที่สะดวกสบายสำหรับมนุษย์เอาละข้าตัดสินใจแล้วช่างไม่เคารพต่อชีวิตช่างโอหังอย่างน่าชังข้าเต็มกลืนกับสิ่งที่พบมาแล้วโลกใบนี้ไม่สมควรมีชีวิตอยู่อีกต่อไป อ้าว หัวร้อนเฉยนะครับทุกคน <laughs> แม่มันคุยกันยังไงเนี่ย ดังนั้นข้าจะทำลายมันทิ้งซะ โอ้โห อย่านะไม่ฟ็อก มานะครับ ไม่นะฟ็อกสหายเจ้ามีเวลาพูดเพียงเท่านั้นนางจะไม่ได้เอื้อนเอ่ยอันใดอีกต่อไปหรือแม้จะได้ยินเสียงของเจ้าก็ไม่ได้ยินอีกต่อไปแล้ว โอ้โห <laughs> งานหยาบ โลกจากไปแล้วเจ้าเองก็เช่นกันยินดีต้อนรับเจ้ารู้ไหมข้าเองก็จากไปนานแล้วอันที่จริงข้าเกือบจะไม่เคยอยู่ที่นั่นด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> หลงลืมเหรอ ข้ามิใช่สิ่งใดนอกจากความน่าจะเป็นอันไม่มีนัยสำคัญอันเล็กน้อยแห่งการดำรงอยู่ของตนเองไม่ว่าจะไปอยู่โลกใบใดเวลาก็ล้วนแต่ปฏิเสธข้า โอ้โหน่าเศร้านะคนแปลกหน้า อิตูจูนมาคัตทุกคนรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงและตอนนี้เจ้าเองก็รู้เช่นกันเจ้าจะยังสามารถเอาชนะความเป็นไปไม่ได้ของตัวเองได้หรือไม่ คำถามทอดสะพานนะฮะ ความทรงจำแรก โหตัวมันล่องหนด้วยนะครับโอ้พระเจ้า ผมว่าผมน่าจะเล่นได้อีกแค่ 2-3 ตัวนะครับไม่ก็ถ้าร้ายหน่อยก็แค่2ตัวนะฮะเพราะว่าแน่นอนครับว่าค่าพลังไม่ถึงแน่นอน มาเซตนี้เราพอเล่นได้อยู่นะฮะ โอ้โหไม่แทงไม่ติด บ้าจริง โอเคยังได้อยู่นะฮะ มา come on man โอ้โหเหมือนชาร์จเลยอะ <laughs> อาวุธค้อนแบบนี้ อุ้ยแทงหัว หลบก่อน แทง โอ้โหมันเตะว่ะ เรียบร้อยนะครับโดนไป8คอมโบยังไม่ตายอึดนะ โอเคคิติข้อมาแล้วนะฮะ เรียบร้อย ชาร์จจริงๆด้วย แต่ชาร์จในร่างนี้เหมือนโดนสีป้ายยังไงไม่รู้นะเหมือนโดนราดอะ <laughs> โอเคได้ดาบคู่มานะครับ แต่ส่วนตัวก็ไม่อยากได้เท่าไหร่มันมีแล้ว <laughs> เจ้ารู้หรือไม่ว่าตลอดประวัติศาสตร์ของจักรวาลนั้นชีวิตได้รับการจัดสรรเวลาไปเพียงใดแทบไม่มีเศษเสี้ยวของ 1% เพียงประกายไฟในความมืดมิดเท่านั้นและถ้าเจ้ายังโชคดีที่ได้มีชีวิตอยู่ก็เจ้าก็ต้องต่อสู้เพื่อโอกาสนี้และเจ้าก็ต้องสู้เหตุใดข้าจึงเคารพเจ้าแม้เจ้าเป็นเพียงร่างโคลนของข้าก็ตาม อ้าวเราเป็นร่างโคลนเหรอ เจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหมทายาทชาโดที่แท้จริงก็คือข้า เจ้าได้ปรากฏขึ้นในฐานะของผลลัพธ์ในการข้ามเวลาหลายครั้งของข้า เจ้าและอีกหลายๆคนก็ด้วย อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับ ตอนนี้เกมก็เริ่มที่จะคลายปมแล้วนะฮะ เจ้าไม่ต้องต่อสู้อีกต่อไปแล้ว เจ้าได้บรรลุถึงโชคชะตาของตนเองแล้ว เจ้าทำให้ข้าแข็งแกร่งกว่าชาโด โอ้โห มันเป็นไปได้ไงเนี่ย <laughs> แม่ เจ้าจะต่อสู้ต่อไปเพื่อจิตสำนึกของตัวเองก็ได้ถ้าเจ้าต้องการ ไม่เร็วไม่ช้ามันจะดับสูญ ของข้าเองก็จะดับสูญเช่นกัน หากไม่ใช่เพื่อเม นี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลนะครับที่เรายังต้องต่อสู้ต่อนะฮะ และข้าก็ยังมีบางอย่างต้องทำอีก เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รู้จักกับเจ้า แต่เราจะไม่ได้พบกันอีกแล้ว ข้ารู้แน่แก่ใจดี ลาก่อน โอ้โห เรียบร้อยนะครับคำบอกลา น่าได้แค่2ตัวนะครับดูละ เจ้ามาทำอะไรที่นี่นี่ แล้วข้า เอ๊ะ ทำไมที่นี่มันดูคุ้นๆนะ <laughs> คุ้นๆอะไรล่ะ ถูกแล้ว เราเจอกันที่นี่เป็นครั้งแรก เจ้าจำอะไรไม่ได้เลยหรือ มันคือหลุมศพของแม่ข้า หลุมศพของเมย์ยังไงวะ เจ้าต้องการความลับแห่งพลังงานเงาของชาโด เจ้าเลยมาตามหาเขาที่นี่ ก็เลยได้พบกับข้า และเราก็สู้กัน และเจ้าก็บอกชาโดในสิ่งที่ข้าอยากจะบอกเขาอย่างไม่มีผิดเพี้ยน เยี่ยมเลย นั่นไม่ใช่ข้านะ นั่นมันโบโลตั้งหาก งั้นหรือ เจ้าคงเพียงไม่ยอมรับผิดชอบในการกระทำของตนเองสินะ เจ้าคงเพียงฝันไปว่ามีคนอื่นมาทำแทนเจ้า อ้าว เรียบร้อยนะครับ ปม ขี้คาย เลิกคุยได้แล้ว ชักอาวุธของเจ้าออกมาซะ เนี่ย อีกแล้วนะฮะ <laughs> คุยกันดีๆไม่ได้ ต้องชักอาวุธมาคุยกันตลอดนะครับ เกมนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> คุยกันไม่รู้เรื่องต้องสู้กันไว้ก่อนนะครับ แหม Shadow Fight ได้สอนเอาไว้นะฮะ <laughs> ชีวิตจริงมึงเก็บดาบมาคุยกันก่อนก็ได้นะ กูไม่ว่า <laughs> อุ๊ย โดน พระเจ้า อย่า โอเค พอได้อยู่นะครับ ทายาทของ Shadow สู้กับอีตู อุ้ย อันนี้สับไม่ทัน เรียบร้อย ไม่เข้าไปบอกเพื่อน ฉันรอได้ มันโดดใส่เราเรื่อยๆเลยนะฮะ ผมจะไม่ค่อยอยากไปซัดกับเขาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าค่าความอดทนเรามันก็ไม่ได้เยอะเหมือนกับตอนที่ผมเล่นตอนนั้นน่ะนะ เมื่อกี้ผมพลาดนะครับทุกคน <laughs> แตกเลยนะครับ พลาด มาไม่เป็นไรนะครับ รอบนี้เอาใหม่ อู้ยเจ็บจังเลย มา รอบเมื่อกี้คอมโบผิดไปหน่อย แล้วเขาใช้ชาโดว์อัดผมด้วยนะฮะ เข้ามาสิพี่ มา มันลงแล้วนะฮะ สับหัวรัวๆ อีกครั้งหนึ่ง มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อุ้ยไม่ตายวะ คิดดีข้อ ฮ่าฮ่าฮ่านี่สิ ตัวจริงที่ข้าจำได้ หรือโบโลก็เถอะ ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นหรอก เจ้ามันฉลาดอย่างนี้ แล้วก็ยโสแบบนี้เป๊ะๆเลย และข้าก็รู้ดีว่ามันใช้กับเจ้ายังไงข้ารู้ว่าถ้าข้าแค่โกหกว่าเจ้าเป็นข้าเจ้าคงไม่มีวันเชื่อเจ้ามันฉลาดเกินไปแล้ว ฉลาดเป็นกฎว่ะไอ้นี่ <laughs> แต่มันจะมีใครเชื่อว่าเดินมาบอกว่าเอ้ยกูเป็นมึงนะ ข้าอยากจะให้เจ้าหาเสียงของเมย์มาถอดรหัสข้อความของมันข้าอยากให้ชาโดว์รู้เรื่องการเดินทางข้ามเวลาและพลังของจิตเงา ทายาทก็ได้มาบอกนะครับ ข้าเลยต้องกล่อมให้เจ้าคิดว่าข้าสารภาพต่อเจ้าเจ้าได้คิดว่าเจ้ากำลังบังคับเอาข้อมูลนี้ไปจากข้า โอ้โหเหลี่ยมนะนาย เจ้าเป็นตัวหมากของข้ามาตลอดอีตูและร่างโคลนทั้งหมดของข้าก็ด้วยหรือกระทั่งจิตเงาเองก็เถอะแต่เจ้าคิดถูกอย่างหนึ่งนะ มันไม่มีทายาทชาโดหรอกไม่มีข้าด้วยยังไม่มีแต่ร่างโคลนของข้าทำให้ข้าแข็งแกร่งกว่าชาโดในที่สุดแล้วเจ้าก็มาติดอยู่ที่นี่ตลอดกาล forever <laughs> เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยทายาทชาโดหายไปเหลือแต่อีตูนะครับ โอ้ part นี้ยาวแน่นอนนะครับเพราะว่าอ่านจากเนื้อเรื่องแล้ว ผมจำได้ว่า part นี้ถ้าแบบรอบที่แล้วที่ผมเล่นไปนี้ก็นานอยู่พอสมควรนะฮะ มา เล่นอีก3ตัวก็น่าจะจบแล้วนะครับ แต่มันจะเป็นนานตรงมาเล่นอีตูนี่แหละเพราะว่ามีน้องคนนึงแบบเคยหลังไมค์มาหาผมว่าอยากให้ผมเล่นตอนใช้ชาโดว์นะครับ ยากโอเคไม่ได้อยู่ เมเสียงของเจ้าเจ้ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่เมหรือข้าแค่กำลังฝันอยู่ เสียงของข้าเป็นเพียงแค่สิ่งเดียวที่ข้าเหลืออยู่ขออภัยด้วยชาโดว์ตอนที่ข้าช่วยเด็กคนนี้ข้าไม่รู้หรอกว่าเราต้องเจอกับอะไรบ้างและเขาจะเติบโตมาเป็นใคร อ้าว นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เป็นความผิดของข้าเองข้าช่วยเจ้าไม่ได้ข้าพาเจ้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ข้าเป็นคนเปิดประตูแห่งเงาและตอนนี้โลกก็จากเราไปแล้วและเจ้าก็จากข้าไปด้วยเช่นกัน โอ้โหคนรักตายนะครับเศร้าเลย <laughs> ตัวละครภาค2อย่าเพิ่งยอมแพ้ในเมื่อตอนที่ทายาทเหนือกว่าท่านไปแล้วโลกจะเป็นอย่างไรก็ตามเจตนงของเขานั่นเป็นความจริงแต่เขามีจุดอ่อนอยู่ข้อหนึ่ง อ้าวมีจุดอ่อนอยู่นะครับไม่ใช่ข้อหนึ่งผมก็ <laughs> พูดตามฟีลลิ่งไปงั้นแหละฮะ การข้ามเวลาทำให้เกิดร่างโคลนของเขาขึ้นมา500ล้านร่างและทุกร่างล้วนเชื่อมต่ออยู่กับเขาทุกชัยชนะและความพ่ายแพ้ของร่างโคลนเหล่านั้นก็จะเป็นของเขาเองด้วยเช่นกัน อ๋อมันเป็นจังซี่นี่เองอ๋อ เมื่อเอาชนะร่างโคลนพวกนั้นได้ท่านจะทำให้หนึ่งในร่างโคลนเหล่านั้นมีโอกาสหยุดยั้งทายาทชาโดว์ที่เป็นร่างต้นทางได้เราจะเปลี่ยนอดีตไม่ได้แต่เราพยายามช่วยได้ เยี่ยมนะฮะ น่าจะ ยาว มาครับระดับยากอ๋อเราได้เล่นเป็น Shadow นี่เองมันเลยขึ้นยาก มา ใส่ก่อนได้เปรียบผมจำได้ว่า skill ของ combo ไอ้แบบพวก combo เตะอะไรแบบเนี้ยมันเยอะมากนะฮะเนี่ยดูดิ ป้า4 combo ทำเป็นเว้นไป แล้วมันแรงด้วย ไอ้นี่เตะต่อย2รอบมันน่าจะพังอะโอเคเดี๋ยวรอบต่อไปผมขอโยนเกมนะผมจะเอาพลัง Shadow นะครับผมเดี๋ยวโยนเกม มา ผมก็ไปโยนให้มันฆ่าแล้วนะฮะผมจะมาลองใช้ Shadow ของอีตูกันนะฮะไม่ใช่อีตู Shadow ลองดูนะครับว่าอันแรกเป็นอะไร โอ้ดาบไททันว่ะ <laughs> อันนี้เป็นอะไรเคียวธรรมดาโอเคแล้วด้านบนว่ะอ๋อด้านบนมันจะเอาขึ้นไปแทงด้านบนอันนี้เป็นไม้นะฮะโอ้ย ไม่ทัน ก็ง่ายๆมันจะเอาขึ้นไปเสียบด้านบนนะครับส่วนไอ้ไม้กระบองก็น่าจะตีเหมือนแบบเหมือนยังไงอะคอมโบทั่วไปแหละแต่มันใช้ได้หลายอันเฉยๆนะ สวยงาม เวลขึ้น เว้นอีกน่าจะไม่เกิน2ตัว มั้ง <laughs> น่าจะ2ตัวแหละผมดูละ ข้าจะช่วยเจ้าเมไม่ว่ายังไงก็ตามข้าจะพาเจ้ากลับมา จะชุบชีวิตกันหรือ ฟังนะชาโดสำหรับข้าแค่ท่านช่วยโลกใบนี้ไว้ก็เพียงพอแล้วนั่นหมายความว่ามันคุ้มค่าแก่ชีวิตของข้าแล้ววงเล็บพวกมึงน่าจะชุบชีวิตกันได้นะ <laughs> เทคโนโลยีขนาดนี้หนึ่งในร่างโคลนเหล่านี้เอาชนะทายาทชาโดได้ที่เขาต้องการก็มีเพียงแค่ช่องว่างเล็กน้อยโอกาสเล็กน้อยที่จะดำรงอยู่ มาเป็นโอกาส หากเป็นเช่นนั้นจริงข้าก็คงจะไม่หยุดหากมีร่างโคลนหนึ่งชนิดที่เหมาะสมอยู่อย่างน้อยหนึ่งร่างที่เอาชนะและหยุดยั้งเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นได้ที่ผมเติมคำว่าร่างโคลนเข้าไปเพราะว่าแบบมันน่าจะหมายถึงร่างโคลนนะครับในนี้เพราะว่าเขาบอกว่าแบบหนึ่งร่างไงล่ะผมก็เลยคิดได้ง่ายๆเลยว่าเป็นร่างโคลนข้าจะเปิดเส้นทางให้นางข้าจะต่อสู้อยู่ที่นี่นานนับปีถ้าต้องทำข้าจะต่อสู้จนจิตวิญญาณของข้าหลุดลอยไปแต่ข้าจะเปิดโอกาสให้นาง อ๋อก็จะโยนเกมว่างั้น <laughs> มา หวัดดีนี่ข้าเองชื่อคือโฮมข้ามาจากวิเจียนว่าเจ้าชื่ออะไรกันวะเจ้ากลายเป็นใครในรูปเวลานี้โอ้มีการรู้ก่อนด้วยนะครับสเกล จากที่นี่เจ้าจะไปที่โลกไหนก็ได้เวลาที่นี่เหมือนกับเครื่องจักรที่เคลื่อนไหวชั่วกับชั่วการประวัติศาสตร์รูปแห่งนี้แข็งแกร่งยิ่งกว่าเพชรแข็งกว่าหัวใจของวีเจียน Region of my heart ข้ายอมรับว่าเฮโรสผู้สร้างรูปนี้ขึ้นมานั้นเป็นปรมาจารย์ตัวจริงข้าไม่ได้โกหกนะข้ามีภารกิจที่นี่และเจ้าก็โชคดีที่ข้าไม่ได้ลืมมันข้าลองใครบางคนอยู่ที่นี่แต่มันเป็นนัดบอดนะเจ้าคือคนที่ข้ากำลังตามหาอยู่หรือเปล่า ข้าพบผู้หญิงคนนั้นมาหลายครั้งแล้วแลดูนางก็ดูไม่เหมือนเดิมในทุกครั้งเลยแต่การโจมตีอันแกร่งกล้าของนางนั้นข้าลืมไม่ลงเลยจริงๆขอข้าดูวรยุทธ์ของเจ้าหน่อยสิ อะไรกันเนี่ยจู่ๆก็มาขอดูโอ้บ้าเหรอ <laughs> ไม่ใช่ละคิดลึกไปไหนเนี่ย มาฮะเกาะจางหาย ผมใช้เวลาหลายสัปดาห์มากเลยนะครับกว่าจะจบอีเวนต์นี้คือตัวเกมได้มีการปรับใหม่นะครับคือให้แบบว่าพลังอัพยากขึ้นนะครับจากที่ผมเล่นนะฮะคือแบบอีเวนต์ปกติแล้วชุดมันจะขายไม่แพงนะฮะถ้าสมมุติแบบเราอัปเกรดพลังแบบในโลกอ่ะ ตอนนี้มันคือแพงแบบแพงแบบหูฉีกเลยนะฮะคือแบบอันนึง 4,000 กว่าผมไม่ต้องแบบใช้เวลาการฟาร์มนานแต่ผมเชื่อว่าผมอัพคลิปแบบ1สัปดาห์ต่อ1 chapter มันเลยน่าจะทำให้แบบยังไงอ่ะน่าจะทำให้แบบยังไงผมอัพทันนะครับอัพทันในที่นี้ก็คือในสัปดาห์ต่อๆไปผมก็น่าจะแบบ อัพทันอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะ นี่อัดเข้ามุมตามสไตล์แต่แบบ พลังเราอัพมาน้อยนะฮะคือแบบเสื้อเกราะผมแทบไม่ได้อัพเลยนะเพราะว่ามันแพงมากคือแบบจะอัพครั้งหนึ่งมันให้ผม 5,000 น่ะต้องใช้ 5,000 โทเค็นผมก็เลยแบบต้องฟาร์มอย่างหนักเลยนะฮะแต่พอฟาร์มหนักแค่ไหนก็อัพได้แค่ดาบกับหมวกนะฮะแม่ ที่ผมอัพหมวกเลยก็คือ Shadow เราจะได้แรงนะครับ โอ้ยเจ็บ ได้อยู่ โอ้โชคดีที่อัพดาบเกือบไม่รอด โอ้ยากจริง แต่ <laughs> ถ้าบ่นว่าแค่นี้ยากมันจะมียากกว่านี้อีกนะฮะมาตัวต่อไปตัวสุดท้ายวะคงจะต้องเหนื่อยแน่นอน เป็นเจ้าจริงๆด้วยข้าไม่อยากจะเชื่อเลยนี่ไงวะน้องสาวทางจิตวิญญาณของข้าข้าดีใจจริงๆที่ในที่สุดเราก็ไปจากที่นี่ได้สักที สเกล ถ้าผมจำไม่ผิดเขาเป็นชนชั้นสูงนะครับ เพราะอย่างนั้นข้าถึงรอท่านอยู่ไงว่าด็อกเตอร์แว่นบอกข้ามาว่าต้องมาตามหาเจ้าที่นี่และช่วยให้เจ้าได้กลับไปในอดีตผมเห็นในอีเวนต์นะไอ้นี่มันเป็นชนชั้นสูงนะครับชั้นสูง โอ้ยวินพันนะครับทุกคนต้องขออภัย พูดตามตรงนะการข้ามเวลาแบบนี้ทำให้ข้าวิงเวียนนักข้าไม่ได้ทำมาสักพักแล้วแต่เจ้าแว่นบอกมาว่ามันสำคัญมากเจ้าแว่นทีนี้ก็น่าจะเป็นชิบะตะนะครับผม <laughs> เรียกสมดชื่อเลยนะครับผมจบแล้ว แต่นั่นแหละพอเขาบอกว่าเจ้ากำลังตกอยู่ในอันตรายข้าก็พยายามตามเจ้าให้ทันเวลาอย่างเต็มที่แล้ว โอ้โหพี่ชายจริงๆว่ะคนนี้ เก้าทันคมกิบ3ดอกง้างปล่อยออกมาเพื่อเตือนภัย ก็ <laughs> ลูกธนู3ดอกง้างปล่อยเพื่อเตือนภัยนะฮะโอ้เจ้าได้ยินนั่นหรือไม่แต่เวลาที่เราต้องไปกันแล้วจับมือข้าไว้ข้าไม่รู้หรอกนะว่าเจ้าจะไปทำอะไรที่ข้างนอกนั่นแต่ข้าภูมิใจในตัวเจ้าล่วงหน้าไปก่อนได้เลยอย่าทำให้ข้าผิดหวังว่ะ เรียบร้อย เป็นไปไม่ได้ ชีวิตที่ปราศจากเสรีภาพมันก็เป็นแค่การดำรงอยู่อันน่าสังเวชเท่านั้นบอกเหตุผลข้าสักข้อสิว่าทำไมโลกที่ไม่ยุติธรรมนี้ถึงสมควรจะดำรงอยู่ โอ้ยวินพันกับประโยคนี้จริงๆ ข้าต้องบอกเจ้าด้วยเหรอนานามิในความคิดของเจ้านี่จำเป็นต้องเป็นโลกที่คู่ควรต่อการดำรงอยู่จริงๆหรอหรือมันก็แค่การดำรงอยู่ของมันแค่นั้นเอง ตัวเจ้าดีกว่ามนุษย์นักหรือเจ้ามีสิทธิ์ไปตัดสินคนอื่นว่าผู้ใดควรตายผู้ใดควรมีชีวิตอยู่ข้าไม่คิดอย่างนั้นนะและข้าไม่อยากเสียเจ้าไปด้วยนางคนบ้าอัตตาน่าจะเป็นแบบบ้าอำนาจนะครับอัตตาในที่นี้จากการเดา <laughs> แต่ว่าบทประพันธ์เขาประพันธ์มาอย่างเงี้ย ตัวประมวลผลของข้า overheat เพราะเจ้าแล้วเจ้าฉลาดเป็นกฎแล้วก็โง่เป็นบ้าพร้อมกันได้ยังไงเนี่ยเข้าใจใช่ไหม กูเหนื่อยใจแทนเพื่อนคนพากย์ก็เหนื่อยใจแทนเช่นกัน <laughs> นางพูดมีเหตุผลอยู่นะนานามิคำพูดของจิ้งจอกมีตรรกะแปลกๆอยู่หัวใจที่ซื่อสัตย์ ข้าเข้าใจที่นางเรียกร้องหัวใจที่ซื่อสัตย์นางรู้สึกว่าถูกหักหลังข้าเข้าใจความรู้สึกนี้ข้าเองก็รู้สึกเช่นกัน อ้าว <laughs> คนโดนหักหลังกับคนโดนหักหลังมาเจอกันนะฮะทายาทชาโดข้าเชื่อใจเจ้ามากที่สุดและเจ้าก็โกหกข้าหรือนั่นเป็นคนอื่นหรือคือตัวจริงให้ข้าได้เห็นซิว่าเจ้าเป็นใครกัน มานะครับสู้กันอีกแล้วนะครับผมตาม step เลย นี่นะครับ ตาม step เลยคือค่าความคงทนหายากขึ้นนะฮะถ้าสังเกตตอนต้นเกมจะรู้เลยนะครับว่าอุ๊ยเจ็บ แม่คือแบบว่าผมแบบ <laughs> พยายามหาแบบสุดๆนะครับคือฟาร์มแทบตายแต่สุดท้ายคือเอาไม่อยู่จริงๆนะครับคือโอกาส rate การ drop ทุกอย่างยากขึ้นแบบยากแบบมหันต์เลยนะฮะแม่ คือแบบมัน drop แบบ drop น้อยมากอะส่วนตัวสำหรับผมคือแบบมันจะเอาของเกลือมาให้เราเยอะมากอะแบบของที่เรายังไม่มีอะคือแบบแทบไม่ออกเลยนะ ผมก็แบบไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะก็เลยต้องอดทนต่อไปเพราะว่าเพื่อคนดูอะนะ <laughs> มานะฮะจิตเงายกที่2ถึงจะสู้ด้วยลำบากนิดนึงอาจจะไม่ easy เหมือนตอนที่ผมเล่นตอนนั้นแต่ก็พอสู้ได้อยู่นะครับแม่ชุดผมมันไม่ได้อัพเต็มเหมือนแบบรอบนั้นที่เราเล่นไงคือชุดนี้มันแบบมันต้องอัพอีกถ้าผมจำไม่ผิดมันต้องอัพอีกประมาณสักเท่าไหร่นะประมาณ 7,000 โทเค็นนะครับถึงจะได้แบบยังไงอะแบบแรงๆเลยอะอัพแบบอัพชุดกับดาบเพิ่มอะฮะมันจะรวมๆประมาณ 7,000 กว่าโทเค็นอะซึ่งแน่นอนครับเล่นอีเวนต์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งผม แบบการจะหา 7,000 นี่มันโคตรยากเลยนะสูงสุดที่ผมหาได้ก็คือ 10,000 โทเค็นนะครับ แม่แต่เสียเงินนี่แบบหลายล้านเลยอุ้ยมันชักกรอบ พระเจ้า สับฮะ อุ้ยโดนเตะพระเจ้า แม่คือผมถลุงไอดีเนี้ยจนแบบเงินแทบไม่มีใช้เลยนะครับทุกคนคือแบบเอาไปปล่อยแบบปล่อยไก่ลงอีเวนต์เรื่อยๆเลยนะฮะ <laughs> แม่ คือมัน drop ยากเกินไปนะฮะ <laughs> มันจะบังคับให้ผมเติมให้ได้นั่นแหละเอาง่ายๆ แพ้ไปหนึ่งยกแต่ก็ช่างเถอะครับ รีบจบเลย เรามาเจอกับจิตเงานะครับ ยังไงนี่พ่อหนุ่ม มีการชักกระตุกเกิดขึ้นแล้วก็หันซ้ายหันขวาตามสเต็ปนะฮะ โลกนี้ช่างโหดร้ายช่างอันตรายนักครั้งนี้ข้าเกือบจะเกลียดทุกคนไปแล้ว ทายาทของข้าเป็นตัวปลอมนางเป็นแค่ร่างโคลนของตัวจริงแต่นางหาข้าพบในทุกเส้นเวลาได้ยังไงนางนั้นไม่ยอมถอดใจเลยจริงๆ ถูกนางไม่ใช่คนแรกแต่นางก็ไม่ใช่ตัวจริงหรอกหรือ นางพยายามช่วยเพื่อนของตัวเองอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยนางได้แสดงพลังปฏิทานอันมุ่งมั่นมาหลายหนแล้ว เสียงของเมย์นะครับ ผู้ที่อ้างตนว่าตัวเองเป็นตัวจริงคิดแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นแหละและผู้ที่เจ้ารักกำลังพยายามช่วยโลกใบนี้ทั้งใบไว้ เมย์ต่อรอง และแต่เจ้าจะตัดสินใจนะว่าผู้ใดจะเป็นตัวจริงของเจ้าเจ้าเด็กน้อยผู้ใดกันที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นทายาทชาโดว์ที่แท้จริงเป็นผู้กล้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โอเคต่อไปก็น่าจะเป็นโลกของมาคัสนะครับซึ่งมันยังไม่อัปเดตมาตอนนี้ <laughs> แต่ถ้าผมอัพคลิปไปแล้วเขาอาจจะอัปเดตแล้วก็ได้นะฮะผมไม่รู้เขาจะอัปเดตวันไหนนะครับ แม้แต่มันก็นานแล้วเนาะ แล้วทีนี้เจ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ยังไงข้าช่วยคนแปลกหน้าผู้นั้นทั้งไม่รู้อะไรเลยและเขาก็ไม่ได้ประสงค์ดีต่อโลกแน่ๆเพิ่งคิดได้ <laughs> เยี่ยมนะฮะพอทำผิดไปแล้วเพิ่งคิดออกกันได้เจ๋ง เขาเพียงใช้ข้าและทายาทชาโดว์ของข้าเพื่อให้แผนของตัวเองนั้นสำเร็จและเขากำลังวางแผนการร้ายบางอย่างอยู่ นั่นเป็นที่มาของโลกมาคัสคัดคัด ข้ารู้เด็กน้อยทีนี้เจ้าก็รู้ทุกสิ่งแล้วเพราะเจ้ารู้จักสันติภาพและเจ้าก็ยังมีสติปัญญาทั้งปวง เสียงของเมย์มานะฮะ แต่ยังมีบางอย่างที่จิตวิญญาณของเจ้ายังไม่รู้ยาเพียงอย่างเดียวจากความน่าสะพรึงกลัวและความชั่วร้ายบัดนี้เจ้าต้องออกเดินทางสู่การเดินทางครั้งสุดท้ายแล้ว ผมไม่มั่นใจนะครับว่าโลกมาคัสจะเป็นโลกสุดท้ายแบบเล่นแล้วจบปุ๊บเลยไหมนะฮะแล้วมันจะช่วยอะไรได้ถ้าทายาทชาโดว์ของข้านั้นแข็งแกร่งขึ้นมันก็จะมีแต่ไปเพิ่มพลังให้ตัวจริงใช่ไหมล่ะ แม่ ผมรอโลกมาคัสไม่ไหวแล้วสิแล้วก็น่าจะฟาร์มยากมากแล้วเจ้าจะได้พบกับคำตอบแต่มันจะไม่ใช่ปัญญาที่จะช่วยเจ้าอย่ากลัวไปเลยเจ้าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกแล้ว เสียงของเมย์ได้เกริ่นไว้นะครับโอเคครับสำหรับ part นี้ผมในการโอเคต้องขอจากเพียงแค่นี้ครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในโลกของมาคัสนะครับผมไม่รู้ว่าโลกของมาคัสจะมาวันไหนเอาไปว่าถ้ามันมาสัปดาห์หน้าเตรียมตัวดูเลยนะครับผมเอาไปว่าสำหรับคลิปนี้ผมในการโอเคต้องขอจากเพียงแค่นี้ผมก็ไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
Flip a bag, now I'm serving a Tesla. Got my bag, shawty.